มาแล้วเทพเจ้าสายฟ้าโฮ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 6,000 แหมกว่า soodbets วันนี้พาไปเล่นสล็อตกันนะครับผมมานี่หน้า soodbets เข้าไปที่สล็อตเลยเลือกค่ายเกมสล็อตที่อยากจะเล่นนะครับแล้วก็เลื่อนหาเลยสังเกตแถบเขียวเป็นหลักนะครับตัวนี้สำคัญดูแถบเขียวพวกแถบเขียวคือสถานะที่เปอร์เซ็นต์สูงมากพอที่ควรจะเล่นได้นะอันนี้เทพเจ้าสายฟ้า 91% ถือว่าผ่านนะครับเราก็แค่เข้าไปเล่นเกมนี้ตามง่ายๆแค่นี้เองนะจ๊ะ มาถึงหน้าเกมครับเทพเจ้าสายฟ้าปรับ bet ที่ตัวเองต้องการได้เลยนะครับผมแล้วทีนี้ก็ spin ไปเลย ง่ายๆครับการใช้งานsoodbetsมีแค่นี้สำหรับการเล่นสล็อตนะครับผม ส่วนใครอยากจะไปดูบาคาร่าไปดูตัวอย่างได้นะครับค้นหาที่ช่อง YouTube พิมพ์soodbetsภาษาอังกฤษ สล็อตภาษาไทยเอ้ยบาคาร่าภาษาไทยไอ้สัส <laughs> big win เลย 1,200 เอ้ยเดี๋ยวต่อsoodbetsไปที่ช่องค้นหา YouTube นะครับsoodbetsภาษาอังกฤษเว้นวรรคบาคาร่าภาษาไทยนะครับผมช่องนั้นก็จะแนะนำวิธีการใช้งานsoodbetsบาคาร่านะครับใช้งานยังไงส่วนช่องนี้soodbetsสล็อตเราก็จะเล่นสล็อตกันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมเราก็ ปั่นไปเลยแจกให้ใช้งานฟรีๆสิยังไม่ได้บอกเลยว่าsoodbetsตัวนี้นะครับครบพร้อมใช้งานแล้วก็คือแจกให้ใช้งานฟรีๆเลยนะ ใครอยากได้นะครับผมไปที่แอปพลิเคชัน LINE พิมพ์ค้นหาดี LINE พิมพ์เลยตามนี้นะครับ @sbt77 นะผมใส่แอดก่อนนะ sbt77 นะครับผมก็เอาsoodbetsไปใช้งานกันได้เลยนะครับอยากจะใช้บาคาร่าสล็อตไฮโลอยากใช้อะไรเลือกใช้ได้ตามใจชอบนะครับไปดูตัวอย่างบาคาร่าก็ไปดูที่ช่องsoodbetsบาคาร่าได้เล่นยังไงให้บวกเล่นยังไงให้ได้นะเดี๋ยวเอาง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ใต้ description ไว้ให้นะครับส่วนสำหรับคนที่อยากจะได้soodbetsไปใช้งานก็คลิกที่ใต้ลิงก์ description คลิกลิงก์นั่นแหละ <laughs> คลิกลิงก์ใต้ description นั่นแหละคลิกไปเลยนะครับเดี๋ยวมันเด้งไปหน้าไลน์อัตโนมัติเองนะครับเปิดก็พอคลิกเสร็จแล้วก็เปิดที่ไลน์นะ มาแล้วเทพเจ้าสายฟ้าโฮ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 10 free spin ครับผมนี่ง่ายไหมล่ะก็แค่นี้ครับผมเปิดหน้าsoodbetsเสร็จปุ๊บอยากเล่นบาคาร่าก็ไปบาคาร่านะครับอยากเล่นสล็อตก็ไปสล็อตแล้วก็เลือกค่ายสล็อตอะไรค่ายสล็อตก็มีให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับเลือกค่ายสล็อตเสร็จปุ๊บ สังเกตแถบเขียวเป็นหลักนะครับตามที่ทำให้ดูเลยขั้นต้นนะสังเกตแถบเขียวเป็นหลักนะครับ80 กว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เล่นได้หมดนะครับสำหรับคนทุนเยอะจะ bet เยอะนะครับเอาสักแบบ 98 99 100% เล่นได้เลยนะครับสำหรับคนทุนน้อย bet น้อยๆหน่อยก็เอาสัก 80 กว่าจนแบบไม่เกิน 90 ก็ได้นะครับสำหรับคนทุนน้อยก็คือจะได้ไม่ต้องไปแข่งขันกับเขาเยอะนะครับก็เลือกเอาเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยนะครับอยากจะเล่นเกมไหนสังเกตเปอร์เซ็นต์เป็นหลักนะครับว่ามันเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้เล่นได้เท่านี้ bet ได้เท่านี้นะครับก็ลองดูนะเอาไปใช้กันได้ฟรีๆไม่มีเก็บตังค์ไม่มีคิดค่าบริการนะครับสำหรับsoodbetsตัวนี้ก็แอดไลน์ได้เลยตอนนี้นะครับ @sbt77 นะครับใส่แอดข้างหน้าด้วยตัวนี้อย่าลืมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะค้นหาไม่เจอนะแต่ถ้าจะเอาง่ายๆเลยก็คลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะ6,000 แหม กว่าจะมา <laughs> เอาซะ free spin รอบสุดท้ายเลยนะ อ๋อกินไปเนาะรอบนี้ประมาณ 7-8 พันก็โอเคครับ บอกแล้วว่าใช้งานง่ายบอกแล้วว่าแจกฟรีใครยังไม่มีสูตร bet สำหรับการใช้งานต้องแอดไลน์เดี๋ยวนี้นะจ๊ะ @sbt77 ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับผม ถ้าลองพิมพ์แล้วค้นหาแล้ว หรือขี้เกียจพิมพ์ค้นหาไม่เจอเลยอะไรก็ตามนะครับ ก็เอาง่ายๆคลิกลิงก์ใต้ description นี้เดี๋ยวแปะไว้ให้พอคลิกเสร็จปุ๊บกดที่เปิดที่ไลน์นะ แล้วเดี๋ยวมันจะเด้งมาที่ไลน์ของsoodbetsอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็เอาไปใช้ฟรีๆกันเลยทุกคนนะครับย้ำว่าทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับไม่เก็บตังค์ใครสักคนแน่นอน อยากได้ก็แอดไลน์นะครับผมวิธีการใช้งานก็ตามคลิปนี้เลยนะจ๊ะsoodbetsแจกให้ใช้งานฟรีๆแอดไลน์ที่ @sbt77 ใส่แอดข้างหน้าด้วยหรือคลิกลิงก์ใต้ description ก็ได้แล้วเอาไปใช้ฟรีๆกันได้เลยนะครับ